สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทย วันนี้โค้ชตู่จะมารีวิวในกลุ่มของ 1B ชื่อว่าอีไรกาเป็นสารอีไทออน 50% อยู่ในรูปของ EC สูตรเย็น ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในกลุ่มสาร 1B กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตตัวนี้หลักๆที่ใช้สำหรับในทุเรียนเนี่ยจะใช้ในเรื่องของเมื่อเราพบปัญหาในเรื่องของไรแดงในเรื่องของเพลี้ยไฟเป็นหลักก็คือพูดง่ายๆว่าอีไรกาสามารถที่จะยับยั้งในส่วนของไรแดงแล้วก็เพลี้ยไฟได้ แต่ว่าอีไรกาเนี่ยเป็นสารอีไทออนนอกเหนือจากไรแดงและเพลี้ยไฟแล้ว ยังสามารถป้องกันกำจัดในส่วนของมอดหนอนเพลี้ยต่างๆ ได้ด้วย เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถือว่าออกฤทธิ์ได้กว้างออกฤทธิ์ถูกตัวตายออกฤทธิ์ไอระเหยเพราะฉะนั้นออกฤทธิ์ได้กว้างนอกเหนือจากสามารถยับยั้งป้องกันกำจัดไรแดงเพลี้ยไฟได้แล้วเพราะฉะนั้นโค้ชตู่แนะนำว่าควรมีกลุ่มสารอีไทออนไว้ใช้สลับในแปลง ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้อีไรกาอัตราการใช้นะครับอยู่ที่ 200-300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร หรือ 1 ลิตรถึง 1.5 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงใบเพสลาดเข้าสู่ใบแก่ และช่วงที่แบบมีเพลี้ยหงเพลี้ยหอยอยู่ใต้ใบมีมอดมีพวกเพลี้ยหอยปุยฝ้ายมีเพลี้ยโป้งเพลี้ยแป้งก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้คืออีไรกานะครับกลุ่มสาร 1B สามารถที่จะสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของร้านโค้ชตู่สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของ All About Durian ท่านใดสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ ตัวนี้ครับอีไรกาอีไทออนครับผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยสั่งมาได้เลยครับผมอีไรกาครับ